สวัสดีครับพอกับบ่าวหนอมกินแซ่บอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวหนอมได้มาม่าต้มยำครับพี่น้องโอ้ย ต้มยำเข้มข้นพี่น้องเอ้ยแดงจึ้งครึ่งเลยพูดละ โอ้โห ยังมาพ่อพี่น้องเอ้ย ยังมาพ่อ ใส่ลงไปครับอืมของดีพี่น้องเอ้ย อืมหอมอืม อืม ทั้งกินทั้งไห้แท้ละบาด พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาอืม อุ้ยลืมใส่บักนาวพี่น้องใช่ละ ของแท้ต้องมะนาวครับพี่น้องเอ้ย นี่เลย เปรี้ยวจี๊ด อืม อืมโอ้ย ไม่อยากผัก อืม อุ้ยผักงามงามพี่น้องเอ้ย สลัดครับสลัดงามคือหยังนี่ งามครับอืม ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นเนื้อครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาม่า เมนูง่ายๆพี่น้องเอ้ย ง่ายบ่ดอกวะ ต้ม น้ำซุปปักโดนครับ น่าจะแซ่บแล้วแหละ น่าจะเข้ากันแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าน้องชิมกันเลย โอ้ย อืม สุดยอด มาพี่น้องมา หมูเปื่อยๆครับพี่น้องเอ้ยพูดละ โอ้ย ส่วนนี้ส่วนนี้ <laughs> หามองว่างไปเห็น โอ้ยพี่น้องเอ้ยมา คุณ อืม อืม รสชาติละมุนละไมพี่น้องเอ้ยเข้มข้นขนาดอืม อืม อืม สลัดพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมพี่น้อง พูดละ บักพริก บักพริกเผ็ดครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยคักขนาดเลย พริกลุยสวนเกาหลีครับ เผ็ดอยู่ เผ็ดจนขึ้นตาหมดเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 อ่า อืม อ๋อ อืม เผ็ดครับพี่น้อง ปาดเผ็ด อืม ครับครับ ดูเดือดพี่น้องเลย เมื่อ บ่าวหนอมสัตว์เป็นต้นเลยดิ <laughs> สัตว์เป็นฟดเลยครับ <laughs> ได้กินทีละใบดิ โอ้คักดี มาพี่น้องมา พูดละ มาม่ากับสไตล์มาม่าเนาะ ว่าแซ่บอยู่ อืม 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 หวานเกินเนาะ อืม <coughs> อืม มือผ่าไปหน่อย อืม อืม อืมเผ็ดตึงหอนพี่น้อง หมูเปื่อยๆ อืม หอนพี่น้องเลย อืม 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 สุดยอด อืม อืมเหี้ยแตกเหี้ยเตียนพี่น้องเลย มาพี่น้องมา อืม โอ้ อ่า สุดยอด สุดยอดพี่น้องเลย อืมลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อครับมันฝืด <laughs> มันฝืดคอพี่น้องเลย อืม อืม นัวนัว อืม สอนกันไม่ใช่ผลในพวกเนาะ